กินโจ๊กค่ะวันนี้ตื่นเช้า เมื่อวานนอนทุ่มหนึ่งนอนไวก็จะตื่นไวอะ นอนช้ากันหน่อย 7:30ยังไม่ตื่นวันนี้นางตื่นไว อยากกินโจ๊ก กินโจ๊กค่ะ
โอ้ย
โจ๊กค่ะ
โอ้ย
โจ๊กค่ะ
ยายสวย ยายสวย
โอ้ย โอ้ยติดคอ
เอาติดคอ
ก็เอาออกโอ้ยว่าคำใหญ่หลายทิ้งเลย ทิ้งโลดคำใหญ่หลายงั้นแหละบอกแล้วไม่เชื่อ เอาตักคำไม่น้อย กินข้าวไป วันนี้วันศุกร์ ชุดประจำชาติ จบ นี่เลย ไหว วันนี้กินข้าววันนี้ ถ้านอนไวตื่นไวก็กินข้าวถ้านอนสายตื่นสายแล้วก็โอ้ยอยากกินเบื่อ ขึ้นมันจะได้เย็นไงเอาลงมันร้อน วันนี้ตื่นเช้าเมื่อวานนอน1 ทุ่ม <laughs> หลับคารถเมื่อวานเนี่ย <laughs> วันนี้ตื่นไว 6:30ตื่นเองไม่ต้องปลุก ถ้าแม่เขาพานอน วันเหนื่อยไง2 วันแล้ว
น้องพลอยเปิดลมเข้ามาเลย
ปิดได้แล้วนอนแล้ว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  มันร้อนลูกมันร้อน กระเดากระเดาแล้ว ร้อนนะ เอาจกขึ้นในแล้วมันร้อน แอร์ไม่เย็นนะ ป้าปิดแอร์นะ วันนี้ไปโรงเรียนไวนะเนี่ย 6:50ทำลายสถิติเลยเนี่ยได้เล่นไวแน่ๆฉี่เองปวดเยี่ยววันนี้ ไม่งอแงเมื่อวานงอแงเมื่อวานนอนดึก เมื่อวันก่อนนอนดึกเมื่อวานตอนเย็นนอนไวหมดแรงไง1 ทุ่มหลับเลยเมื่อวาน1 ทุ่มหลับเลย <laughs> หลับเลยวันนี้ตื่นเช้าตื่นเองด้วยไม่ต้องปลุกด้วยวันนี้ พ่อไม่ต้องปลุกด้วย วันนี้นางตื่นเอง 6:30นอนไว ก็จะตื่นไวใช่ไหม ธันย์ดารินทร์ สดชื่น นอนเต็มอิ่มก็สดชื่น เมื่อวานงัวเงียโอ้ยกว่าจะเอาขึ้นรถได้ อะไรก็ไม่เอาเซเว่นก็ไม่เอาเมื่อวานเนี่ยไม่อยากเอาอะไรก็ไม่เอา นอนดึกก็จะงัวเงีย ไปเว่นไหม ไปดูหนมกันไป ที่นอนเรามีเยอะที่นอนเอาแค่นี้พอ
ฉันจะจอดตรงนี้
เอาตรงนี้เนาะตรงนู้นจอดไม่ได้ ไปลงไป ไปแล้วเดินตุ้ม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 เฮ้ย FC มาสวัสดีสวยนะ FC มา เดินไป สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีกันลูกสวัสดีก่อน ย่อยสวยดิ <laughs> ไปเดินไปนู่นเมื่อวานไม่เห็นเมื่อวานเนี่ย วันงอแงเมื่อวานเนี่ย นอนดึกงอแงวันนี้นอนไวตื่นไว ไหนนอนไวก็จะไม่งอแง ไปเข้าไป ตรงไปจะใกล้อะไรไปเอา FC เขาจะให้ขนมกินเลย FC พลอย เอานมไหม
ทะเลาะ
อันนี้เขาล็อกเขาไม่ขาย อันนี้พวกของมึนเมา เมามึนเมา อันนี้มีประโยชน์ เอาไหม
น้องของเล็กก็มีแต่ตัวหนูเด็ก
ของเด็กเหรอ เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหม
แล้วมัน
เธอจะเอานมไหมล่ะ เอาก็เอาไป ถือไป อยากได้ก็เอาไป โอ้โหมันใส่ไม่ได้มันเล็กไปถือเอา เล็กไปเล็กเกินไป พอแล้วไป ถือเอาถือเอาเอานมเอาขนมไหมขนม ไม่ได้ลูกไม่ใส่ไม่ได้เล็กๆมันจะใส่ได้ยังไงแล้วเธอ ไม่ได้ถือเอา มีมือถือเอาไม่ต้องใส่ก็ได้กระเป๋าอ่ะ ไปเอาขนมไป ขนมแบบไหนอยากกินขนมแบบไหนเลือกเอา เอาขนมแบบไหนมาเอาขนม
ดูเลย
เอาขนมกันขนมกัน
ใช่
ขนม เอาไหมขนมเนี่ย พลอยนี่ อันนี้ไม่ได้ของเด็กเล่นไม่เอาหรอกอันนี้
นี่คืออะไร
ไม่รู้ป้าก็ไม่เคยเล่นหรอกไม่เอาหรอก ไม่เอาหรอกไม่เอาไม่เอา
นี่คืออะไรแบบ
ไม่รู้อะไรกินไม่ได้เด็กกินไม่ได้กินแล้วติดคอ
อุ้ยแต่
อันนี้คือขนมอะไรอ่ะ
ไม่รู้พ่อไม่เคยกินเลยขนมเงี้ย
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่มี
นี่คืออะไรใช่ไหม
ไม่มี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่มีค่ะ
คืออะไร
อันนี้อะไรของเล่นของเล่น
ของเล่นเหรอ
เอออะไรก็ไม่รู้ป๊าไม่รู้ ไปเอาขนมกันปะไปโรงเรียน เอาถั่วไหมถั่ว พลอยถั่ว เอาไหม
ไม่
เบื่อแล้ว ไม่รู้ขนมอะไรกินได้มีแต่ขนมสีกินแล้วเป็นสี ไม่กินหรอกขนมสีไม่เอา เอาแบบไหนแบบนี้ไหมป๊อกกี้ เบื่อแล้วไม่เอาแล้วป๊อกกี้ อันนี้เหรอ ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอา ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่ขนมแล้วของกินของนี้ของกิน
ไปตรงนั้น
เอานี่ไหมเนี่ย เลมอนด้วยเนี่ยเอา
อะไรอ่ะ
ไม่ได้นั่นไม่ได้หรอก
ฟ้า
เขาจะเอาอะไรแบบไหน เป็นแบบไหนมากินโรงเรียน เอาหนมก่อนไม่มีหนมเลย พอต้องเอาหนมก่อน เอาแบบไหนให้นางดีอะ ชิ้นเล็กๆก็ได้นะ เอาชิ้นเล็กๆที่สวยสี ไม่เอาได้ป่าเปล่า เธอไม่เอาก็ได้ เธอยังมีขนมเลย
กินแล้วนะ แม่จะเดินหนีหนูแบบนี้ไม่ได้
ร้อย วาง ได้แล้ว ครับ
วันนี้ซื้อนมเป็นแพ็คด้วยเหรอคะ
วันนี้สดชื่นวันนี้ <laughs> วันนี้สดชื่นเมื่อวานงอแงนอนดึก ไปโรงเรียนได้ละ <coughs> ขึ้นรถเรา ขึ้นรถเชฟปะเรา นะ
แม่ว่าหนูฉี่ใส่ที่นอน
แล้วยังไง
คุณครูก็เปลี่ยนจาก ไอ้
อ๋อดีไหม
ดี
อ๋อวันนี้จะฉี่ใส่ไหม
ไม่ฉี่
ไม่ฉี่วันนี้สดชื่นนะเมื่อวานเนี่ยพลอยงอแงเมื่อวานพลอยไม่สบาย
หรอก
เมื่อวานพลอยนอนดึกวันก่อนนี่นอน5 ทุ่มนะ ตื่น 7:30แล้วก็งัวเงียตื่นมาก็อารมณ์ไม่ดีวันนี้นอนไวเมื่อวานนอนไวทุ่มหนึ่ง
นอนเหรอ นอน
พลอยก็จะตื่นมาสดชื่นแจ่มใสไง ก็ happy ไง
อ่ะแล้วจะ เลื ที่ริมคลอง
ใช่ริมคลอง
ริมคลองคืนที่ประธาน
ชลประทาน
ชวนรับประทาน
ใช่ <coughs> วันนี้มาไวค่ะทำลายสถิติค่ะ7 โมงค่ะ7 โมงเรียนเปิดค่ะวันนี้มาไวค่ะคุณครูมายังเนาะ คุณครูมายังอะพลอย
ที่
ใส่กระเป๋า ย่า ที่นอนด้วยว้าวเตรียมพร้อมวันนี้สดชื่นยิ้มหวาน อันนี้อารมณ์ดี อันนี้อารมณ์ดี happy เมื่อวานเนี่ยโอ้ยเมื่อวานเนี่ยเหนื่อยเลยเหนื่อยแล้วเมื่อวานเนี่ย ปั๊มกันสองคน <laughs> ไปไหนไปไหนไม่ไปล่างไม่ไปข้างล่างนั่งดีๆจะถึงเรียนแล้วถึงเรียนแล้ว เออจูบป๊าด้วยโอ้ยจูบด้วยเว้ยโดนจูบด้วยวันนี้อารมณ์ดีเว้ยมีหอมด้วยเว้ย มีหอมด้วยทุกวันไม่หอมหรอกวันนี้อารมณ์ดีนางหอมป้าเฉยเลยอ่ะโอ้โหมีหอมด้วย มีหอมโชว์ด้วยเว้ย อารมณ์ดีวันนี้นอนไวอารมณ์ดีไม่หงุดหงิด ถ้าไม่นอนแล้วก็จะงอแง งอแงสละงองงอแงใช่ไหม ถึงแล้วคุณครูสวยด้วย คุณครูใครเนาะดูดิ คุณครูพลอยเหรอ คุณครูพลอยสวยแล้ววันนี้มาช่วยๆน่ะ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้อะไรมาลูก
วันนี้อารมณ์ดีเมื่อวานขี้แตก <laughs> วันนี้นอนไว
โอเค
ถ้าไม่นอนไวก็อารมณ์ไม่ดี